ช่วงนี้ก็จะมาดูวิธีการสาธิตในการยืนในการใช้เรสนะครับ จะสังเกตนะครับในแบบของเราจะเป็นผู้เล่นที่ถนัดมือขวานะครับ วิธีการยืนนั้นนะครับ เราจะยืนนะครับปลายเท้าขวานะครับเน้นอีกครั้งครับปลายเท้าขวากับส้นเท้าซ้ายเนี่ยจะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับแนวที่เราจะแทงนะครับ วิธีการวางเรสนั้น เราก็จะวางแนวเดียวกับที่แนวเราจะแทง นั่นหมายถึงว่าหลังจากเราวางเรสแล้วเนี่ยนะครับตอนเข้าเหลี่ยมที่จะยืนเนี่ยปลายเท้าขวาส้นเท้าซ้ายจะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับเรส และจะเป็นแนวเส้นตรงเดียวกับแนวที่จะแทง ลองชมครับ วิธีการจับคิวนะครับโดยใช้เรสนะครับ สำหรับสามนิ้วนะครับแบบสามนิ้วก็จะมีนิ้วโป้งนิ้วชี้นิ้วกลางนะฮะล็อกคิวตรงนี้นะครับโดยมีนิ้วนางกับนิ้วก้อยประคองอีกด้านหนึ่งของคิวนะครับโดยข้อมือตรงนี้ครับต้องสูงกว่าข้อศอกตรงนี้ สังเกตให้ดีนะครับ นี่คือวิธีการใช้เรสแบบจับสามนิ้วครับ ครับนี่ก็เป็นวิธีที่สองในการใช้เรสนะครับโดยใช้สองนิ้วนะครับก็คือจะใช้ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวล็อกคิวนะครับโดยมีสามนิ้วประคองคือนิ้วกลางนิ้วนางและนิ้วก้อยครับจะสังเกตครับเหมือนกันครับข้อมือตรงนี้จะสูงกว่าข้อศอกเล็กน้อย นี่คือวิธีการใช้เรสแบบใช้สองนิ้วนะครับ